สวัสดีครับเซียนม่วนครับ
สวัสดีครับผมเซียนม่วนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เป็นไงเนาะครับ หลังจากไอ้ปล่อยโค้งแรกออกมาแล้ว หลังจากนั้นเป็นยังไงความฝันมีฝันดีแน่บ่ครับ
ฝันดีอยู่ดิอ่าฝันจังว่าคิดสงสัยอยู่หังกายมันจักมันสิแม่นบ่แม่นว่าหังจักมีความรู้สึกว่า เออเลขสิเข้าอยู่ดอกดูทรงว่า แต่ว่าคันเว้าเรื่องความฝันเนาะฝันว่าจั่งซี้
ครับ
เอ่อ ฝันว่าจักแม่นผู้ใดหังอันอ่าเขียนเลขมาให้มันเป็นเป็นเลขเอ่อสองตัวแล้วก็สามตัวมันบ่เรียงกันลงมา แต่บัดนี้อันหังเห็นแตะมือดิหังมีความรู้สึกเห็นแตะมือแล้วก็หังอันเป็นมือผู้ชายก็ว่า
เขียนใส่มือบ่
เป็นมือผู้ชายอันมันนี่เอาได้เอาเอาเอากระดาษเลขมาให้หน่อยเนาะแต่ว่าหังโตโตเลขหังบ่แดงว่าเป็นโตสีน้ำเงิน
ครับ
ปกติโตสีอ่าคือจังปากกาเขียนทั่วไปเนาะ
อ๋อ
บาดนี้อันบัดนี้ยายม่วนก็เบิ่งเบิ่งว่า มันมีเลขอิหยังแหน่จั่งซี้น่ะเพิ่นมีอยู่ตรงกลางมีเลขเจ็ดตัวเดียว มีเลขเจ็ดตัวเดียวตัวบักใหญ่เด้ แล้วบัดนี้ แล้วมือผู้ผู้ชายคนนั้นน่ะ ก็เลยเอายืนมาให้ยืนมาให้แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยกำมือกำเพิ่นกำจั่งซี้ซ้อมมึงมืออยู่ เอ้าเพิ่นสิยื่นมาให้ก็คือมีเพิ่นยื่นเอามือกำจั่งซี้แล้วก็เอาเลขเจ็ดน่ะแนบใส่แนบใส่จั่งซี้เห็นบ่เลยยื่นมาให้
ครับ
เลขเจ็ดน่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า ก็ได้ตื่นขึ้นมาเอ้ามันสิบ่แม่นเจ็ดศูนย์บ่น้อเพิ่นคือกำกำปั้นแล้วเอามือนี่เอาตรงนิ้วโป้งนี่ไว้ตรงกลางกำปั้นจั่งซี้เฮ็ดกำปั้นกลมกลมในความคิดน่ะ ในความรู้สึกตอนฝันเนาะกำปั้นกลมกลมแล้วก็เอาเอานิ้วโป้งนี่แนบเลขเจ็ดไว้จั่งซี้นี่แหละ ก็เลยมี
ครับ เพิ่นเขียนใส่กระดาษแม่นบ่
แม่นเขียนใส่กระดาษ
เขียนเลขเขียน
ก่อนสิไปกำ
ครับ เขียนเลขตัวเดียวหนึงบ่
หืมหลายตัวเรียงกันมาแต่ยายม่วนให้ให้เบิ่งน่ะมี อันข้างล่างนี่มันเป็นเลขสามตัวเป็นแถวอยู่แต่ว่าหั้งยายม่วนหั้งบ่ได้จื่อยายม่วนบ่ได้จำบ่ได้จื่อบังเอิญอันนั้นเรียงแนมมาแนมมาไม่เห็นเลขเจ็ดอ่ะตัวแดงๆตัวนั้นตัวหนึงน่ะมือที่ว่านี่กำใส่อ่าแทนที่สิบอกว่านั่นอันนี้อันก็บ่เว้าวางใด
อ๋อ ครับ
เอามือน่ะมาสีปั๊บเอานิ้วโป้งน่ะ
ครับ
มันแนบปั๊บใส่ชื่อเลขเจ็ดเลย เลขเจ็ดนี่แนบกำไว้กำแน่นๆไว้จั่งซี้เลยชื่อเลขเจ็ด
อ๋อ เลขเจ็ดตัวเดียว
แม่น
แล้วก็เอาแนบใส่มือตัวเดียวครับ
อ่ากำกำซื้อเลขเจ็ดนะให้มันให้มันอยู่ซื้อนี่โป่งพอดี
อ่า เอาแล้วเพิ่นยื่นมาให้เฮาบ่หรือจั่งใด
ยืนมาให้เฮา
โอ้คันในลักษณะนี้เป็นเก้าได้บ่
อืม
อันนี้ก็อยู่ที่ผู้ที่สิพิจารณาที่
กรรมจ้ะ
กำโอ้
ผู้ผู้ที่จิ
กรรมกับเก้าละเก้าเจ็ดละ
อันอัน ที่ที่ที่ยาย
กำเนาะ
กรรมเก้าอ่าเก้าเจ็ด
กำเป็นเก้า
ที่ยายม่วนที่อ่ารู้สึกอันนั้นพอดีสะดุ้งตื่นเจ๊กมามันเข้าสมองแป๊บหึคือในในความคิดของอ่ายายม่วนนี่สิว่า เพราะว่ากำมันกลมกเอ่อกำปั้นน่ะมันยังม้วนมากเลยเดะเพิ่นกำแล้วยังกลมมากกำจั่งซี้แบบกลมอมลอมแล้ว
ครับ แล้ว แนบเลขเจ็ดติดนิ้วโป้งมือไว้
แนบเลขเจ็ดไว้น่ะซื้อเลขเจ็ดพอดีเลยนิ้วโป้งพอดีเลย
อืม ครับ แต่ว่าทางทางเซียนม่วนเนี่ย ในความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยคิดพ่อแค่เลขศูนย์แมันบ่
ใช่
อืม
ก็แม่นแล้วล่ะ70นี่แหล้วซั้นว่า
ครับ แต่ถ้าเบิ่งตามลักษณะมันก็ตีได้สองอย่างเนาะกำกำน้ำกำน้ำเก่าเด้
เอออันนี้ อา
อ่า
ครับ กับไอ้กลมๆนี่แหละอัน
อ่า
เออ
ไอ้กำปั้นเนี่ย
ครับ
เออ
ครับ
มาคิดสรุปแล้วมามาคิดสรุปเบิ่งแล้ว
แล้วบัดนี้ยายม่วน
มันกะกรรมนี่ก็น่าที่เป็นเก้านี่ล่ะกรรมเห็นเห็นบางว่าก้อนไอ้กำนมไอ้ที่ว่า
ครับ กำนมบ่
อ่า
เออ
ฝันกำนมเป็นเก้าศูนย์เห็นบ่
อ่า ด้วยด้วยความ
อ่า
อ่า อ่ายายม่วนก็สิปี๊บเข้ามาในสมองก่อนแบบก็มาพร้อมกับตื่นน่ะนะ
ครับ อืม
มาพร้อมกันที่ว่าโอ๊ยศูนย์ตั่วนี่70ตั่วนี่ เพราะว่ามันก็มองเห็นบ่ได้คิดเป็นอย่างอื่นเลยเพราะว่ากำปั้นมันกลมซะเหลือให้จั่งซี้
ครับ
ก็เลยคิดเป็นศูนย์
นะ ก็เลยคิดเป็นศูนย์
เอาแล้ววันนี้หลังจากตื่นขึ้นมาแล้ว หลังจากนั่นหลับหลับอีกบ่บ่ได้ฝันต่อบ่
บ่เลยลุกเลย
อืม
พอพอบ่บ่นอนบ่อันนั้นก็ตื่นพอดีสะดุ้งนะวินาทีที่สิตื่นนั่นน่ะ คือจั่งแบบ อ่า มันสิแป๊บมาเข้าใน ปิ้นเข้าในสมองแบบว่าแม่นฉีด ปิ้นเข้าไปโลดนะ
ครับ
แล้วก็เลยก็เลยลุกเลย
ครับ
เก้าเจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดศูนย์
แม่น
อ่า
อยู่ประมาณนี้เนาะ
คือมันอาจจะเปลี่ยนที่ก็ได้
ครับที่
งวดก้อนนี่เนาะมันเป็นสสกเนาะ
อ่า
งวดนี้อาจจะเป็น อ่ากกส
อ่า
เออ
อืม
เก้าเจ็ดศูนย์
อืม
เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ก็เลยคิดว่า อืมมันสิถูกอยู่หบ่น้อเลขมันก็สิอาจสิถูกเพราะว่าฝันเป็นตาได้อยู่นะอิหยังก็ได้
ครับเอาแต่ที่แน่ๆนี่คือ ที่ชัดเจนที่สุดเลยคือเลขเจ็ดแล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นเขียนเลขเจ็ดแล้วก็ยื่นให้เฮาครับส่วน
นะอ่าคิดว่าจั่งซั้น เพียงแต่มันบ่สีแดง
ครับส่วนสิเป็นศูนย์หรือเป็นเจ็ดนี่ก็คือ
อา
ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งทาง FC ผู้ใดฟัง
อา ก็คิดว่าจั่งซั้น
ฟังเบิ่งนำกันเนาะก็ลองพิจารณาเอาครับ
แม่น
อันนี้ฝันแล้วตื่นเลยคอนสิแจ้งบ่คือจังได
แม่น
โอ้ฝันขอนสิแจ้งถ้าเขาเพิ่นว่ามันคิวเด้
บ่
คิวคิว
ครับแม่นฝันขอนสิแจ้งนี่ล่ะ
ก็จั่งว่าว่า บ่แม่นอั่นอั่นบ่แม่นฝันแล้วไป
ฝันก่อนที่แกล้งนี่คิวรถ
ครับ
นอนอีกเดะบัดนั้น
แต่ว่าคันสีฝันตอนช่วงหกทุ่มสีได้ลดลงมาอยู่ดัง
อยู่ดังเนาะ เอา
อิหยังประมาณจั่งซี้นะ
เออ ครับ
แล้วบัดนี้ อั่น อ่า <laughs> คือด้วยความว่ายายมวลน่ะก็ก็คือคือแม่นมักเลขเจ็ดอยู่แล้วก็บ่จักว่า คือในความ
ก็เลยเก็บมาฝัน
อ่า ไอ้ หรือเปล่า แต่ว่าบ่ได้คิดเดะล่ะก็บ่ได้คิด
ครับ
แต่ว่าส่วนตัวของยายม่วนมักอีหลีอ้อหลอมักอยู่แต่พัดใดมักมักแต่ที่แรกเลยน่ะคือเจ็ดสาม
ครับเจ็ดสาม
บ่ได้คิดจังใดทั้งสามีเซียนม่วนคือว่าไอ้หอบทำนายฝันหอบไอ้หนังสือเลขไปอยู่ใต้ต้นบักแข้งอยู่ซั่น
โอ้ยก็อยาก
เปลี่ยนไปมุมนั้นมุมนี้อยู่ซั่น
ก็ด้วยความว่าสิเอามาอ่าไอ้นั่นให้ไว้ให้ไอ้ไอ้แฟนคลับเบิ่งอะนะว่าสิแบบกะว่าแต่หั้งบ่เกี่ยวกันเลยเพราะ
อืม
ก็มีความรู้สึกว่า เออคันจั่งซี้มันสิงวดนี้มันเป็นจั่งซี้จั่งซี้สิมันออกประมาณนี้ประมาณนี้จั่งซี้นะกะว่าสิคัดไว้
โอ้หมายถึงว่าไปไปเก็งเลขไปวิเคราะห์ให้นี่ให้แนวทาง
แม่น
FC
ใช่
เอาเราวิเคราะห์ได้ไปครับวันนี้หลังจากวิเคราะห์มาสามสี่หมื่น
ก็ ก็วิเคราะห์ก็ได้หลายโตเพราะว่าหรือว่าเป็นมีความรู้สึกว่าอยู่ในอ่าล็อกของเจ้าของในที่เจ้าของคำนวณออกมา
ครับ
มันมีติดเจ็ดมันหลายโตนะ
มาหยิบหยิบให้แหน่
เอา
อ่าติด
เอาถือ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 ช่วยบ่
ติด
เดี๋ยวเขียนเลขฝันให้ก่อนไอ้เก้าเก้าศูนย์เจ็ดฝัน
ฟัน
โอ้
เก้าเก้าเจ็ดศูนย์
ไอ้วิเคราะห์เบิ่งว่า เออ มันมันติดเจ็ดเนี่ยก็คือมักเบิดซุโตเดะบัดนี้ อยู่ในคำนวณน่ะก็เลยเอามาให้แฟนคลับเบิ่งซะแบบเบิดซุโต
โอ้เก้าเจ็ดศูนย์กจสเขียนในทั้งไตนี่
อืมเอา
กยศบ่
กจส
กยศโอ้เอ้จั่งซี้ล่ะจั่งซี้ล่ะ ก็เลยรู้สึกว่า
เออ
อยากอันผู้ใดมักตัวใดก็เลือกเอาเนาะ
เอานี่บอกครับที่ว่าหอบหนังสือทำนายฝันกับตำราไปนั่งอยู่ใต้ต้นแข้ง
แม่น แม่น แม่น
แต่แต่ว่าก็มีข้อสังเกตอยู่เนาะ
โอ้
อืม
เลขทุกหางที่อยู่ในนี่ติดเจ็ดทั้งนั้นเด้
ติดเบิด
ก็ละ มี
ติดเจ็ดเบิดเด้
อืม
เพราะว่ามีความรู้สึกมักเจ็ดก็เลยบ่อยากถิ้มตัวใดตัวหนึ่ง
อ่า
เอาเป็นว่า
อืม
อ่า เอเอ่อ FC ว่ามักตัวใดก็ให้เลือกเอาว่าอันใดมันถูกตาเจ้าของจั่งซี้นะท่านสิซื้อเบิดก็ย้านมันทุกข์นะ
เอาถือไว้นิ่ง
กับกับผู้ใดมักตัวใดเนี่ยตัวใดก็ค่อยค่อยไปคัดกรองเอาแต่ว่าอัน
ๆเด้อ
เออ
นี้คือคือเฮามักเฮามักสิเฮาก็สิจัดลักษณะนี้ล่ะวันต่อ
เอออิหยังประมาณจั่งซี้นะ เอาได้บ่
อืม
แล้วเจ็ดเช่นม่วนคิดว่าเจ็ดนี่มักไปทั้งบนหรือทั้งล่างครับ ที่ว่าให้วิ่งบนวิ่งเจ็ดเนี่ยบนอยู่ล่าง
อันนี้ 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 อันนี้บ่ confirm แหม
บ่
แม่น อันนี้บ่ confirm แต่ว่าตามตามที่อ่า อ่า อยู่ในตามเขียนไปในเลขนี่มันมันมันแจ้งแล้วว่าคันคำว่าสามตัวมันก็คือสิแม่น
มันต้องบน
มันต้องบนอิหยังซี้นะ แต่คือความจริงแล้วน่ะ
ครับ
บ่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  confirm
ตัวแดงๆนี่คือตัวให้เน้นแม่นบ่
แม่นคือคือมีความรู้สึกว่าคิดมักเป็นพิเศษสำหรับ
อืม
ครับ
ยายม่วนนะ
มันมาประกอบกับฝัน โดยส่วนมากที่เวลาเฮาคำนวณเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วคันเฮามาฝันประกอบจังซี่นี่สิเฮาเฮ็ดให้เฮามั่นใจวันต่อไป
อ่าอิหยังซี้น่ะเอออิหยังประมาณนี้
อืม
นั่นล่ะ
แต่ว่าก็มีเลขหลายตัวที่มองไปแล้วนี่เนาะอ่า ไปเข้ากับทางเลขพญานาคคือกัน เพราะว่าโดยส่วนมากที่จับเลขอาเซียนม่วนนี่เข้าคู่กับเลขพญานาคมาโค้งเลยดิ
อืม
ครับ
ครับ
อืมแต่ว่านะ
อ่าและ
งวดนี้ก็ถือว่าน่าจับตามองในส่วนสองทางนี่
ครับ
เออแล้วก็ที่แน่ๆสำหรับส่วนตัวของยายมวลเนาะยายมวลชอบ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดสามสามเจ็ดสองตัว
สองตัว
เท่านี้อืม
อืมเลขฝันนี่เดี๋ยวสั่นขึ้นมากบ่สั่น
อะอันอันเลขฝันนี่ก็คือเจ็ดศูนย์อยู่แล้วในในใน
โอ้มันเจ็ดศูนย์อยู่แล้ว แต่
อ๋อ
ใช่
ว่าตัวเก้านี่เป็นตัวแปรหลักร้อย
อ่าอหยังสิเอาตะมูมูอัน
อืม
ครับ
อันอันนี้แล้วตะมูสิ
ครับ
ทำนายไป แต่สำหรับยายม่วนยายม่วนในใจในคิดไปแล้วนะในสมอง อันตอนสิตื่นน่ะ ตอนตื่นมันปิ้นมาอุ้ยเจ็ดศูนย์ตัวนี้ยังสินะ
อ๋อก็
มันเข้าในสมองตอนนั้นน่ะ
ก็แสดงว่าตอนนี้นี่มั่นใจคักคักแน่แล้วคือเจ็ดศูนย์
คิดสิ
อ๋อขายเข่าเตรียมจัดหนักๆแล้ว
วางสัน
เอานี่แหละครับผมก็คือโตเลขทั้งเบิดครับ ของเซียนม่วนแจ้งวัฒนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม2565 นะครับสามโตบนเซียนม่วนไหมาสามสองเจ็ดเจ็ดสองเก้าห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดสามเก้าเจ็ดแปดสองหกเจ็ดห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดเก้า หกเจ็ดแปดนี่คือชุดสามโตทั้งเบิดครับ แต่โตเน้นให้เน้นไปที่สามสองเจ็ดห้าเจ็ดสามแปดเจ็ดสามครับ ส่วนเลขสองตัวล่างก็คือสามสองเจ็ดสามศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดหกสี่ครับ อ่าโตเน้นเลขล่างสองตัวก็คือเจ็ดสามกับศูนย์เจ็ดครับ FC ส่วนเลขฝันของเซียนมวลนะครับ อ่ากตีออกมาเป็น 970 ครับ อ่า ทาง FC มักบ่มักจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ บุญนำโชคหาไม่เป็นแนวทางบ่ได้หมายความว่าตัวเลขของเซียนม่วนจะถูกทั้งเบิดนะครับผม ก็ขอบคุณ FC ครับที่ติดตามรับฟังจนจบ มีหยังกะสิค่อยแจ้งอยู่ตลอดครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับ ขอบคุณครับ